แล้ว ตายฮะ แล้วเอาที่ไหนหุงกินวะเนี่ย เสือลุกขึ้น ปัดเศษหญ้าออกจากกางเกงเดินเข้าไปหา ทำไมวะ หิวเหรอ มันยังไม่เที่ยงเลยนะ หิวด้วยเมื่อเช้ากินอิ่มท้องซะเมื่อไหร่ได้สักครึ่งกว่านิดๆละมั้ง โอ้ก็บอกตั้งแต่เช้าแล้วนี่ว่าข้าวสารหมดให้ไปช่วยกันหามา ไม่ยักได้ยินนี่หว่า ก็ลืมมัวแต่จะรีบไปหาบัวคำนี่หว่าจะมาสนใจได้ยินได้ไง นี่อย่าแย่นักเลยพระคุณท้องมันกำลังไม่สบายร้องจอกจอก นี่ตกลงจะทำไงดีวะเนี่ย ว่าคิดแล้วจะได้ข้าวจากที่ไหนวะ ก็จะได้ไปเอา เสือส่ายหน้าสั่นหัว คิดแล้ว มองไม่เห็นทางเลยว่าจะเอาข้าวจากที่ไหนได้ ไปซื้อมาจากบ้านผู้หญิงใช่ไหม ใช่ แล้วทำไมไม่ขอข้าวบ้านเขากินซะเลยล่ะวะ โธ่เว้ย ใครจะไปกล้าทำงานวะ อายเขาตาย เมื่อเช้านี้ไปถึงพอดีเขากำลังกินข้าวกันเขาก็ชวนให้กินด้วยแหละแต่ทั้งที่อยากจะกินใจจะขาดยังไม่กล้าเลย น่าเห็นใจเนาะ ตกลงก็เลยนั่งดูเขากินจนกระทั่งอิ่มมาทีนี้ ที่กินกับข้าว